อาศัยอยู่ที่ไหนของเกาหลีคะ
อ๋อ ชื่อวรเทพครับผม อาศัยอยู่ที่ช่องจูครับ
ชองจูเนาะ
ครับผม
รู้จักคลินิกฟันของเราได้ยังไงคะ
อ๋อ พอดูพอดีเห็นเพจครับผม เด้งมาก็เลยเข้ามาดูรายละเอียดครับ
เพจ Facebook ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ รู้สึกตอนนั้นรู้สึกปวดฟันครับ ก็เลยตัดสินใจเข้ามาที่คลินิกนี้เลยครับผม ครับ อ๋อ แปรงฟันแปรงเช้าเย็นครับพี่ แต่ว่าขูดหินปูนก็นานๆทีครับผม อ่าครับ ใช่ครับ เป็นครั้งแรกครับ ไม่เจ็บเลยครับผม
ไม่เจ็บเนาะ
รู้สึกว่าหมอมือเบามากเลยที่นี่ ครับผม ใครที่สนใจนะครับทำฟันมาแนะนำมาที่คลินิกนี้ได้เลยครับ หมอเป็นกันเองมาก แล้วก็ล่ามเป็นกันเองมากครับผม รวดเร็วทันใจครับ ในความรู้สึกส่วนตัว อุปกรณ์สะอาดครับ
อุปกรณ์สะอาดเนาะ
ครับ เทคโนโลยีมาตรฐานครับผม แล้วก็หมอใจดี ล่ามใจดีเป็นกันเองครับผม
ขอบคุณมากนะคะ
ครับผมครับ